มหาลัยเจียงเฉิง โรงยิม มีหรือเปล่านะ ฉันไม่ใช่อะ ฉันเรียนเกษตร ฉันเรียนภาษาต่างประเทศ คนนั้น ฉันจำได้ว่าเธอเรียนคณะแพทย์ อย่า อย่าฆ่าฉัน ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร ฉันชอบคนที่นี่นะ ฉัน แบบว่า พูดว่าไง เออ กายฝรั่งหัวใจเอเชีย กรีดเลือดออกมาเป็นคนเอเชียเลย ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันยอมทำทุกอย่าง เธอไม่เคยทำร้ายใครจริงๆ แถมคอยเตือนไอ้สองคนนั่นอยู่ตลอดด้วย เข้าใจแล้ว เธอ เดี๋ยวเธออยู่ต่อ ที่เหลือออกไปกันได้เลย เดินตามถนนไปโซนคฤหาสน์ตงซานแล้วบอกว่าเฉินไป๋ให้มา คนที่นั่นจะปล่อยให้เข้าไป ไปตอนนี้เลยเหรอ แต่ว่าซอมบี้พลุกพล่านเต็มไปหมดนะ โซนคฤหาสน์ตงซานอยู่ไกลไหม พวกเรา ฉันจัดการซอมบี้ตลอดเส้นทางไว้พอสมควรแล้ว มันจะไม่อันตรายมากหรอก การที่รอดมาได้ก็แปลว่าพวกเธอทุกคนเป็นผู้วิวัฒนาการที่มีพรสวรรค์ ถ้าเอาแต่หดหัว ไม่กล้าเผชิญหน้ากับซอมบี้ พอถึงเวลาที่พวกมันวิวัฒนาการขึ้นมา พวกเธอก็ตายสถานเดียว เข้าใจแล้ว ขอบใจนายมาก พวกเราจะออกเดินทางเลย ฉันไปกับพวกเขาไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเหลือไว้แค่ฉันคนเดียวล่ะ หรือว่า เข้าใจแล้ว นักศึกษาผู้ชายที่นี่ชอบฝรั่งสวยๆกันทั้งนั้น นายก็เหมือนกันสินะ เพราะงั้นถึงได้ให้ฉันอยู่กับนาย ขอแค่ไม่รุนแรงกับฉัน จะให้เป็นม้าเป็นวัวฉันก็ยินดี เข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่สนใจวัวหรือม้าที่โดนขี่มาแล้วเป็นหมื่นๆครั้งหรอกนะ ไม่ได้ยินตอนที่ฉันพูดว่าต้องการเด็กคณะแพทย์มาช่วยหาของเหรอ เออ แฮ่ๆ โทษทีตอนนั้นมัวแต่กลัวเลยไม่ได้ฟังน่ะ แต่ว่าเฉิน นายอย่ามาดูถูกกันนะ ฉันไม่ได้โดนขี่มาเป็นหมื่นๆครั้ง ไม่ ๆ ฉันไม่เคยโดนขี่ด้วยซ้ำ เรื่องนี้ฉันพิสูจน์ได้ งั้นก็ดีสิ มหาลัยเจียงเฉิง โรงยิม เฉิน ฉันเหนื่อยจัง เดินแล้วมันปวด พักหน่อยได้มั้ย ไม่ได้ เดินไม่ไหวแล้วอะ เดี๋ยว เสื้อฉัน ตึกวิจัยคณะแพทย์ หึ ไม่รู้จะรีบไปไหนของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเอาเท้าคีบไว้ทัน ตอนนี้ก็คง นี่ใช่ไหมตึกวิจัย ใช่ ชั้นสามมีแค่อาจารย์ที่เข้าไปได้ เห็นเขาว่ากันว่าข้างในมีพวกตัวอย่างเชื้อโรคกับข้อมูลเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทางลงไปใต้ดินนั่นก็ไม่ใช่โรงจอดรถ แต่เป็นพื้นที่เก็บศพกับเตาเผาอาจารย์ใหญ่ ถ้าจะมีอะไรที่คณะแพทย์ซ่อนไว้แล้วคนทั่วไปไม่รู้ ฉันก็คิดออกแค่ที่นั่นแหละ เข้าใจแล้ว อยู่ใกล้ๆฉันไว้ มหาวิทยาลัยเจียงเฉิง ห้องวิจัยไวรัส ที่นี่มันคลังสมบัติชัดๆ แจ้งเตือน เก็บไวรัสไข้หวัดใหญ่กลายพันธุ์ที่ไวต่ออุณหภูมิเป็นครั้งแรก ได้รับ 5 แต้มไวรัส แจ้งเตือน เก็บไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี ได้รับแต้มไวรัส 0.3 แจ้งเตือน เก็บไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ ได้รับแต้มไวรัส 0.7 แจ้งเตือน เก็บแอนติเจลของไวรัสไข้หวัดใหญ่เป็นครั้งแรก ได้รับ 5 แต้มไวรัส แจ้งเตือน เก็บไวรัสไข้หวัดม้าเป็นครั้งแรก ได้รับแต้มไวรัส 4 แต้ม ส่วนใหญ่เป็นพวกไข้หวัดแฮะ ก็นะ คณะแพทย์นี่นา แจ้งเตือน เก็บไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ปริมาณมากพอ แต้มที่ต้องการเพื่ออัปเกรดไวรัสไข้หวัดใหญ่เป็นทักษะลดลง หือ อัปเกรดไวรัสไข้หวัดใหญ่เป็นทักษะได้ด้วย ไหนลองดูซิ แจ้งเตือน อัปเกรดสำเร็จ ได้รับทักษะไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่ ปลดล็อก ไวรัสไข้หวัดใหญ่ในขอบเขตที่กำหนด เป้าหมายที่ติดเชื้อจะถูกลดคุณสมบัติรอบด้านและติดสถานะด้านลบจาม เมื่อถูกกระตุ้นจะขัดจังหวะการร่ายคาถา พุ่งชาร์จเล็งเป้า ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและเผ่าพันธุ์ของเป้าหมาย เจ๋งแฮะ ทั้งขัดจังหวะ ทั้งลดความแข็งแกร่ง การจามมีประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอ ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าไปดูแผนผังทักษะ แต่เราไม่เคยให้ความสนใจกับไวรัสที่มีมากสักเท่าไหร่ ต่อไปคงต้องใส่ใจมากขึ้น พรสวรรค์ระดับ sss นี่น่ากลัวจริงๆ ยังมีแต้มไวรัสเหลืออีกนิดหน่อย การทดสอบจากลอร์ดเรโด้คงไม่ใช่อะไรง่ายๆ เพิ่มพลังก่อนแล้วกัน เปิดทักษะไวรัสแบล็คไลท์ ปลดล็อกการอัปเกรดอัตโนมัติ บินข้ามกำแพง เกาะติดพื้นผิวใดๆอย่างเหนียวหนา ผ่านไวรัสแบล็คไลท์ ความสมดุลและการรับรู้ทิศทางเพิ่มขึ้นอย่างมาก ปลดล็อกการอัปเกรดอัตโนมัติ ไฟลท์โฟกัส รวบรวมสมาธิ เพิ่มความสามารถในการมองเห็นและตอบสนองอย่างแข็งแกร่ง ศักยภาพในการควบคุมกล้ามเนื้อร่างกายทั้งหมดเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อทั้งหมด ค่อยๆเข้าใกล้ กำแพงแตกเลย เขาทำได้ยังไง ดีที่เมื่อกี้เขาไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ไม่งั้นฉันตายแน่ อย่างงี้นี่เอง ถ้าควบคุมกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนละก็ อย่าว่าแต่ระยะใกล้เลย ห่างแค่เส้นผมกั้นก็ระเบิดพลังได้ ทำไมหน้าแดงเหรอ ปะเปล่านี่ ที่นี่ไม่มีของที่ฉันต้องการ ไปห้องเก็บศพอาจารย์ใหญ่กันเถอะ ใต้ดินศูนย์วิจัยไวรัส สถานที่เก็บศพอาจารย์ใหญ่ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า มืดสนิทเลยเฉิน อย่าขยับฉันรู้สึกได้แล้ว โอ้ ที่นี่แหละ ห้องเผา เธอรออยู่ข้างนอกนะ เฉิน ฉันกลัวอ่ะ แจ้งเตือน ยืนยันการเข้าดันเจี้ยนเตาเผาที่เย็นตัวแล้ว ระดับที่แนะนำ 50 ถึง 10 ยืนยัน เข้าดันเจี้ยนพิเศษเตาเผาที่เย็นตัวแล้ว หากเคลียร์สำเร็จดันเจี้ยนจะคงอยู่ถาวร ถ้าเคลียร์ไม่สำเร็จภายใน2 วัน ดันเจี้ยนนี้จะหายไป มิน่าล่ะถึงไม่เคยได้ยิน มาแล้วเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ